สวัสดีเราชื่อกู๊ด สงสัยไหมล่ะว่าเราคือใคร เรายังไปไหนไม่ได้ เรายังมีอะไรติดค้างกับคนคนหนึ่งอยู่ ไม่มีใครสามารถเห็นเราได้ แต่เราเห็นนะว่าคุณกำลังจะทำอะไรอยู่
เสร็จแล้ว แต่ถ่ายเฉยๆ รอพรุ่งนี้มา
เฮ้ยอย่าทำคุณจะว่า
แล้วทำไมเราจะทำ
ก็อย่าทำไง
เฮ้ยทำอะไร นี่เวลาเรียนครูสอนอยู่งั้นครูขอยึดไปก่อนนะ
เห็นไหมล่ะบอกแล้วโดนยึดเลย
ขอโทษ
วัดเราไม่สบายใจเลยเลยเห็นเพื่อนขโมยเงินครู เราจะไปบอกครูดีไหม
ยังไม่ต้องบอกครูหรอก เราไปเตือนเพื่อนก่อนดีไหม
งั้นเราต้องทำความดีแล้วแหละ เฮ้ย โล่งอกไปคิดว่าจะขโมยซะละ ความตายมันฆ่าเราได้แค่ครั้งเดียว แต่ความฮักมันฆ่าเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสองยังอยู่ แต่มื้อนี้บ่ฮู้เป็นมื้อสุดท้ายหรือบ่